สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหนุ่ยออนไลน์วันนี้ศุกร์ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ วันศุกร์แล้วนะ แต่ท่านผู้ชมคงจะหยุดไปตั้งแต่วันพฤหัสแล้วมั้งใช่ไหมครับ ก็ขอให้เที่ยวให้สนุกนะนะครับ เมื่อคืนนี้ไม่รู้แฟนแมนยูดูบอลกันหรือเปล่า ยูโรปาลีก แมนยูเจอกับโอโมเนียนิโคเซีย ทีมจากไซปรัสนะครับ อื้อหือเหนื่อยกว่าที่คิด ใครจะไปเชื่อว่าแมนยูจะยิงไม่ได้ ใน เก้าสิบ นาที <laughs> มายิงนาที เก้าสิบสาม นะครับ เกือบจะ ศูนย์ศูนย์ อยู่แล้วนะครับ ทดเวลา ห้า นาทีผมดูอยู่ เออ นาที เก้าสิบสาม เนี่ย สกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับ เป็นฮีโร่ พังประตูชัยแมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ คือเป็นเกมที่เหนื่อยไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> คือแมนยูนี่พับสนามบุกอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชมครับ แต่มันเหนื่อยตรงยิงยังไงก็ไม่เข้า <laughs> แมนยูเนี่ย นัดเนี้ยครองบอล เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครองบอล เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิง สามสิบสี่ ครั้งนะ มีไหมเคยเจอไหมบอลคู่หนึ่งเนี่ย ทีมเดียวมีโอกาสยิง สามสิบสี่ ครั้ง เข้ากรอบ สิบสาม ครั้งเลยนะครับ แต่ประตูของโอโมเนียนิโคเซียก็คือฟรานซิส อูโซโฮ โคตาระเหนียวเลย <laughs> ยิงยังไงก็ไม่เข้านะ อูโซโฮนี่รับได้หมดเลย เป็นประตูชาวไนจีเรียนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วตัวเนี้ยเขาเป็นแฟนบอลแมนยูซะด้วย <laughs> เมื่อคืนนี้เป็นความฝันของอูโซโฮเลยนะครับ ได้มาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เกือบจะ clean sheet เกือบจะยันอยู่อยู่แล้วล่ะ โอโมเนียนิโคเซียเนี่ยนะครับ ผมยังนึกว่าเฮ้ยก็คงจะศูนย์ศูนย์ แต่สุดท้ายนี่ก็นาทีบาปเหมือนเดิม <laughs> คือแมนยูเมื่อคืนนี้ก็โอเคก็คือเขาเหมือนเดิมคือสมาธิดีนะครับ ลุยไปเรื่อยแหละนะครับ บุกไปเรื่อย คือพยายามจะยิงให้ได้นะ คือถ้ายิงไม่ได้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับ แต่ก็พยายามจะเอาชนะ เพราะว่าแมนยูนี่ตัวจริงนะ เมื่อคืนนี้ถึงเจอทีมเล็กอย่างโอโมเนียเนี่ย เอริกเทนฮากส่งตัวจริงลงนะครับท่านผู้ชมครับ ลงหมดอ่ะ พี่โดลงตัวจริงนะครับ บรูโน่ลงนะ เอ่อ มาคัส แรชฟอร์ด นะครับ ลง คาเซมิโร่ก็ตัวจริง ลิซานโดร มาร์ติเนสลงเหมือนเดิมนะครับ เป็นชุดที่แข็งแกร่งจริงๆ แล้วก็ก็เล่นดี คือแมนยูถือว่าเล่นดีเลยนะครับ เล่นเร็วนะ ออกบอลเร็ว พยายามทุกวิถีทางที่จะเจาะให้ได้ ทั้งลูกสั้นลูกโยนนะครับ แต่มันก็ อื้อหือ คือดูแล้วก็เหนื่อยแทนนะ <laughs> มาคัส แรชฟอร์ดเนี่ย โอกาสเพียบเลย ยิงจนแทบจะหมดความมั่นใจ <laughs> ยิงประตูรับได้หมด ครึ่งหลังนี่หลุดเดียวเลย แต่ยิงออกเฉย ผมว่ามันคงแบบ แรชฟอร์ดนี่คงแบบ ไม่รู้ว่าจะทำไงให้มันเข้าอ่ะนะ ท้อแท้แล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็มาได้ประตูจากสกอตต์แม็กโทมิเน่ ซึ่งลงเป็นตัวสำรองแทนกาเซมิโร่นะครับ ในช่วงปลายปลายครึ่งหลังแล้วล่ะนะครับ ยิงแบบคือประตูหมดสิทธิ์อะเหนียวยังไงก็หมดสิทธิ์ เพราะว่ายิงแบบค่อนข้างจะจ่อนะครับ แล้วยิงแรงด้วย หนึ่งศูนย์ ครับ แมนยูชนะไปนะครับ แมนยู สี่ นัด ที่ลงเล่นมาเนี่ยมีอยู่เก้าคะแนนนะครับอยู่ที่สองของกลุ่ม E มีแพ้เรอัลโซสตัดไปนัดหนึ่งนะครับก็เลยอยู่เก้าแต้ม จากสี่นัดนะครับตามจ่าฝูงเรอัลโซสตัดอยู่สามคะแนนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่า ดีวันดีคืนนะครับหลังจากที่แพ้แมนซิตี้ หกสาม มาเนี่ยแมนยูกลับมาชนะสามนัดรวด นะครับวันอาทิตย์นี้พร้อมเจอนิวคาสเซิลแล้วล่ะนะ คือเอริกเทนฮากนี่จริงจังทุกเกมนะครับเน้นทุกเกม ไม่ว่าเจอทีมใหญ่ทีมเล็กเขาพยายามสร้างนิสัยแบบ ให้นักเตะได้เสพติดชัยชนะ นะ บุกตามมาตรฐาน อันนี้ผมชื่นชมเทนฮากว่าเฮ้ยเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับพี่โดเมื่อวานนี้ก็ หงุดหงิด ผมเห็นแบบเฮ้ยยิงไม่ได้พี่โดเตะเสาอ่ะผมลูกหนึ่งละ โรนัลโดโมโหยิงคือ ยิงไงก็ไม่ได้เตะสงเตะเสาหงุดหงุดหงิดไปตามๆกันนะครับแต่ก็ยังดีที่สุดท้ายได้สามแต้ม จบแบบ happy นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนอาร์เซนอล ลงเล่นในกลุ่ม A ของยูโรปาลีกนะครับบุกไปชนะโบโดกลิมของนอร์เวย์ หนึ่งศูนย์ โบโดกลิมเนี่ย เป็นทีมเล็กๆ แต่เป็นจอมล้มยักษ์ของยุโรปเลยนะครับเล่นก็ได้สูสีเลยและสนามเขาเป็นสนามหญ้าเทียมเพราะฉะนั้นเป็นสนามปราบเซียนเลยนะครับก่อนหน้านี้โบโดเนี่ยเล่นบอลยุโรปในบ้านสิบสี่นัดหลังสุดชนะรวดเลยนะ เคยถล่มโรม่ามา หกหนึ่ง ด้วยซ้ำเจอเซลติกก็ชนะนะครับเมื่อคืนนี้ก็สู้กับอาร์เซนอลได้สูสีนะอาร์เซนอลลำบากเหมือนกัน มิเคลอาร์เตต้า rotation ประมาณครึ่งทีมนะครับเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย เล่นหน้าเป้าแทนกาเบรียลเชซุส ซัมบี้โลคองกาลงนะครับฟาบิโอเบียร่าลง รีสเนลสันลงกองหลังร็อบโฮลดิ้งนะครับประตูนี้เป็นแมตต์เทอร์เนอร์ เอ่อสำรองประมาณครึ่งทีมแต่ก็ยังมีบุคโยซาก้ามีมาตินโอเดกาดนะครับ ก็ยังมีมาตรฐานอยู่นะครับอาร์เซนอลได้ประตูชัยจากบูคโยซาก้า ตั้งแต่นาที ยี่สิบสี่ บทจะได้ได้ง่ายๆนะครับทำชิ่งกันแล้วหลุดเข้าไปยิงนะ โบโดกลิมเนี่ย เล่นบอลเร็ว ซึ่งอาร์เซนอลก็เตรียมเตรียมตัวมาดีนะครับอาร์เตต้าเน้นให้ครองบอลไว้ เอาชัวร์ๆเพื่อป้องกันการสวนกลับเร็วของโบโดกลิมกลิมเนี่ยท่านผู้ชมลองลองจำชื่อทีมไว้ดีเขาเป็นทีมในระดับแบบถ้วยเล็กอะ ระดับยูโรปาลีกแต่อีกไม่นานเนี่ยโบโดกลิมน่าจะมีสิทธิ์ขยับขึ้นไปสู่ระดับแชมเปี้ยนส์ลีกได้เหมือนกัน เล่นดีขยันแล้วเล่นเร็วนะครับท่านผู้ชมครับทีมนี้เป็นทีมที่กำลังขึ้นมานะครับ อาร์เซนอลชนะเวสต์แฮมก็ชนะในถ้วยเล็กคอนเฟอเรนซ์ลีก เวสต์แฮมเล่นในบ้านเราชนะอันเดอร์เลชท์ของเบลเยียม สองหนึ่ง นะครับ ไซด์เบนราม่ากับจาร์รอดโบเว่นช่วยกันยิงคนละประตู เวสต์แฮมอยู่ในกลุ่ม B นะครับชนะสี่นัดรวดเลยนำจ่าฝูงแต่เกมเนี้ยมันมามีปัญหาตอนท้ายเกม แฟนบอลตีกัน <laughs> เออ ขว้างกันอุตลุดเลย และฝ่ายที่ขว้างคือแฟนบอลทีมเยือนนะครับแฟนบอลอันเดอร์เลชท์มาจากเบลเยียม คือในสนามบนบนอัฒจันทร์เนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งซึ่งแบบ นั่งใกล้ๆกัน แฟนเวสต์แฮมกับอันเดอร์เลชท์เนี่ยนั่งใกล้ๆกันจะมีทางเดินกั้น แล้วก็ มีไอ้เขาเรียกอะไรไอ้รั้วเหล็กอะมากั้นไว้นะครับ ห่างกันไม่ไม่เยอะอะคือตะโกนด่ากันได้ยินอะว่างั้นเถอะ <laughs> คือ มันก็ด่ากันอย่างเงี้ยตามธรรมชาติของพวกฝรั่งแฟนบอลนะครับแซวกันไปแซวกันมาสุดท้ายของขึ้นนะครับ คือมันฝ่าเข้ามาไม่ได้แล้วมันขว้างได้ไง ก็ลื้อพวกเก้าองเก้าอี้มาขว้างใส่กันนะครับพอมีปัญหาพวก ตำรวจปราบจลาจลเขาก็จะไปยืนยืนกั้น ยืนกั้นเป็นแถวยาว กั้นระหว่างแฟนบอลสองฝั่ง พวกนี้เสียสละมากเลยนะคือโดนเลยนะ <laughs> โดนโดนขว้างโดนอะไรเนี่ยบาดเจ็บไป สองสาม คนนะครับตำรวจเมื่อวานเนี่ยนะครับ ผมเคยไปดูที่สนาม คือตำรวจนี่จะมายืนประจำเวลามีปัญหานิดหน่อยก็จะมายืนกั้น เขาไม่ได้ตอบโต้อะไรแต่ยืนกันไว้เหมือนเป็นเป็นกำแพงมนุษย์เป็นโล่มนุษย์นะครับยอมเจ็บนะ น่าเห็นใจมากพวกนี้นะครับนั่นคือบอลยุโรปเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนวัน อาทิตย์นี้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเกมคู่ใหญ่มาก ลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ท่านผู้ชมสนใจแน่นอนผมรู้ <laughs> เด็กหงส์เนี่ยจะต้องมีความหวังบรรเจิดขึ้นมาหลังจากลิเวอร์พูล คืนฟอร์มนะครับถล่มเรนเจอร์สไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เอ่อแน่นอนความมั่นใจกลับมานะครับ แต่ว่าการเล่นในสนามมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้ตอนนี้คือยังไงก็เป็นรองนะครับฟอร์มการเล่น ลิเวอร์พูล ยังสู้แมนซิตี้ไม่ได้นะครับ แต่นั่นก็คือการมองเกมก่อนหน้าที่ลิเวอร์พูลจะเล่นกับเรนเจอร์สนะ มันมีจุดที่ น่าสนใจและพอจะ สู้กันได้อย่าลืมว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่เคยที่แมนซิตี้เคยเจอมา <laughs> คือตัวก็ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าลิเวอร์พูลเจ็บเยอะไง <laughs> คือตัวตัวลิเวอร์พูลก็ ก็ไม่ใช่ชุดสำเร็จรูปอย่างที่แมนซิตี้เคยเจอนะครับลิเวอร์พูลไม่มีหลุยส์ดิอาซไม่มีโจมาติปนะครับไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ แท็กติกก็เปลี่ยนไป ไม่ได้เล่น สี่ สาม สาม แต่ปรับมาเล่น สี่ สี่ สอง หรือจริงๆแล้วมันก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นแหละเพราะว่าบ๊อบบี้ฟีมิโน่ถอยลงต่ำนะครับ ลงมาช่วยกลางด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเอ่อเพราะฉะนั้น มันก็ยังไม่แน่หรอก นะครับแล้วลิเวอร์พูลผมว่าแบบ สู้ตายนัดนี้ <laughs> สู้ตายนะครับแต่มันอยู่ที่ว่าโอเคไอตัวไอตัวริมเส้นสองข้างเนี่ย ฟาบิโอคาร์บาโยกับฮาวิเอลเลียต เด็กทั้งคู่นะครับไม่รู้เยอร์เก้นคล็อปจะกล้าส่งลงไปเจอกับแมนซิตี้หรือเปล่า ไอ้วันที่เล่นกับเรนเจอร์สเนี่ยสองคนนี้เล่นดีมาก คือพอเล่นแบบ สี่ สี่ สอง เนี่ยมันมีตัวมิดฟิลด์ด้านข้าง นะครับสองตัวนี้จะช่วยแบ็คได้ แบ็คซ้ายขวาลิเวอร์พูลไอ้ที่ หลุดทะลุเนี่ย พอปรับมาเล่น สี่ สี่ สอง มันจะมีมิดฟิลด์ช่วยไล่นะครับแล้วเป็นเด็กดาวรุ่งทั้งคู่มันความฟิตมันหายห่วง วิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับ แต่ไอ้ด้วยความที่ไม่เก๋าทั้งคู่เนี่ยทำให้แฟนลิเวอร์พูลก็ ก็คิดต่างเหมือนกันว่าเจอกับแมนซิตี้นี่จะ จะไล่ทันหรือเปล่านะจะเอาอยู่หรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคืออย่างน้อยเนี่ย ไอ้ความฟิตความขยันก็คงช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างน้อยเกมรับลิเวอร์พูลก็ จะแน่นขึ้น แต่ต้องไม่เสียเร็ว นะ ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเสียเร็วนี่คืออื้อหืออย่างหนักเลยนะครับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ เสียประตูเร็ว เสียประตูก่อนหลายนัด เล่นพรีเมียร์ลีกมาแปดนัดโดนนำก่อนถึง หกนัด แล้วหลายเกมเสียประตูเร็วโดนอาร์เซนอลยิงแค่ห้าสิบเจ็ดวินาทีแรก นะครับโดนไบรตันยิงแค่สี่นาทีแรกนะ ไอ้นัดหลังสุดก็โดนเรนเจอร์สนำก่อน มันเหมือนกับเปิดมาเนี่ยมันอืด ไอ้ความพร้อมนี่มันน้อยไปหน่อยเพราะฉะนั้นเยอร์เก้นคล็อป จะต้องกระตุ้นลูกทีมให้ดีว่าเฮ้ยเปิดปุ๊บติดปั๊บ <laughs> นะ เริ่มเล่นเนี่ยต้องพร้อมทันทีเพราะว่าแมนซิตี้เขาเอาแน่ ผมเชื่อเลยว่าแมนซิตี้เปิดมาเนี่ยเร่งเกมเร็วใส่ลิเวอร์พูลแน่นอน ลองดูเฮ้ย ลิเวอร์พูลอืดหรือเปล่านะเพราะถ้าซิตี้ขึ้นนำเร็วตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยลิเวอร์พูลก็ โหสู้ลำบากเลยนะครับ มันอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างนะครับทั้งแท็กติกทั้งตัวผู้เล่น โมซาลาห์ เพิ่งจะทำแฮตทริกได้ในเกมชนะเรนเจอร์สโม ขยับเข้าไปยืนเป็นกองหน้าตัวกลาง ถามว่าเล่นได้ไหม คือมันก็วัดลำบากนะครับท่านผู้ชมครับไอ้เกมที่เล่นกับเรนเจอร์สเนี่ยตอนที่โมลงไปสกอร์มัน สามหนึ่ง แล้วอะ โมซาลาห์ก็จะมี พื้นที่มีเวลาเยอะ แต่เจอกับแมนซิตี้ผมไม่แน่ใจว่าโมจะจะเล่นได้หรือเปล่า นะครับเพราะหลังแมนซิตี้ก็ไม่ได้ขึ้นสูงนะครับ ไปเจอพวกมาเนลอาคันจี เจอพวกรูเบนดิอาสอะไรพวกนี้ คือมันแข็งแกร่งนะ ว่าลิเวอร์พูลต้องรอสวนกลับต้องรอเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกเร็วนะครับเอ่อลิเวอร์พูล เปลี่ยนไปก็จริงแต่ก็ยังมี pressing อยู่ หลังไม่ได้ลอยขึ้นสูง แต่ก็ยังยังไล่ pressing เร็วนะครับท่านผู้ชมครับเอ่อตรงเนี้ย ถ้าลิเวอร์พูลตัดบอลได้แล้วเราเล่นเร็วนะครับโมซาร่าใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์มากที่สุดมันก็มีสิทธิ์ที่จะก่อกวนแมนซิตี้ได้เหมือนได้เหมือนกัน เพราะเทียบไปแล้วมาตรฐานไม่ได้แตกต่างกันมาก พอสู้กันได้แต่ลิเวอร์พูลต้อง ต้องไม่ไปบุ่มบามหลังต้องไม่ไปดันสูงเพราะว่าแบ็คขวาคือ จี ไอ โจโจโกเมส ซึ่ง เสี่ยงมากไม่ได้คือโจโกเมสอย่างน้อยเขามีจุดดีก็คือ เล่นแบบระมัดระวังกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน เทรนต์นั่นคือบอลพรสวรรค์ส่วน จี ไอ โจนั้นเป็นประเภทกองหลังแท้ๆต้องชัวชัวต้องมีจังหวะจริงๆถึงจะเติม ไอ้วันชนะเรนเจอร์สเนี่ยโจโกเมสเติมขึ้นไป assist เปิดให้บ๊อบบี้ฟีมิโน่ยิงได้ลูกหนึ่ง ดีใจมากเลย <laughs> เพื่อนนี่โอ้โหเข้ามา ดีใจกอด จี ไอ โจแบบเหมือนรักกันมากเพราะเขาพยายามให้กำลังใจกันเพราะว่าโจโกเมสก็ โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้ต่างจากเทรนต์เท่าไหร่หรอกนะ เออลองดูแล้วกันนะครับโจโกเมสโดนเจาะแน่ๆ แต่ถ้าฮาวิเอเลียตช่วยไล่นะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันช่วยไล่อะไรพวกนี้มันก็พอจะ ไหวอยู่ ส่วนไฮไลท์ ที่ทุกคนจับตาดูก็คือเออร์ลิงฮาลันดวลกับเวอร์จิลฟานได ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ดวลกันจริงหรือเปล่าเพราะว่า ผมว่าฮาลันเนี่ยจะต้องหลบฟานไดแน่ๆ เขาจะต้องมาป่วน อีบูโคนาเต้กับโจโกเมสแทน นะครับ เพราะทุกคนรู้อยู่ว่าฮาลันเนี่ยชอบ มาเจาะตรงช่องระหว่างแบ็คขวากับเซนเตอร์ เก่งมากนะครับช่องเนี้ย จังหวะเขาดีนะครับแล้วหาที่ว่างเก่ง ผมว่าฮาลันไม่ไม่ไป ไม่ไปยืนใกล้ๆฟานไดหรอก เขาจะมาอยู่กับโคนาเต้มากกว่าแล้วก็เจาะโจโกเมสนะครับลิเวอร์พูลก็ผมว่าคล็อปรู้อยู่แล้วต้องหาทางแก้นะครับ ถามว่าลิเวอร์พูลสู้ได้ไหม มันก็เป็นรองอ่ะ <laughs> ทุกคนก็รู้ลิเวอร์พูลเป็นรองแต่ถ้าเล่นแบบให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ รอสวนเอาคือไม่ต้องไปแลกกับเขาอย่าซ่าไปแลกกับแมนซิตี้ <laughs> เพราะว่าตัวเองไม่พร้อมนะครับ ชิงจังหวะกัน มันก็น่าจะพอสู้ได้สนุกอยู่นะครับ อ่ะ มาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงหน่อย เอออันนี้เข้าถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะ ได้คู่ชิงไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เป็นรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองบราซิลเอาชนะอิตาลีไปสามต่อหนึ่งเซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า สิบเก้า เล่นกันมันมาก ผมไม่ได้ดูเต็มแต่ผมดูไฮไลท์แค่ไฮไลท์นี่โอ้โหสนุกละนะครับเป็นสุดยอดของวอลเลย์บอลจริงๆนะครับรอบรองชนะเลิศเนี่ยคือสนุกทั้งสองคู่ คู่แรกแข่งไปตั้งแต่สองวันที่แล้วเซอร์เบียชนะอเมริกาไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับเพราะฉะนั้นคู่ชิงปีนี้ก็คือ บราซิลกับเซอร์เบียเซอร์เบียเป็นแชมป์เก่าสนุกแน่ๆนะครับท่านผู้ชมครับชิงกันวันเสาร์ พรุ่งนี้นะ ส่วนคู่ชิงที่สามอิตาลีเจออเมริกา คู่ชิง เซอร์เบียกับบราซิลเนี่ย คือมันเป็นสุดยอดแห่งวอลเลย์บอล บราซิลผมดูเกมที่ชนะอิตาลีแล้วเนี่ย บล็อกนี่คือสุดยอดเลยนะ บล็อก เหนียวแน่นมากๆคือบราซิลเป็นทีมที่เล่นเร็วมีความคล่องตัวสูงอยู่แล้วเหนียวอยู่แล้วนะครับแต่บล็อกนี่คือ monster block ชัดๆเลย บราซิลได้คะแนนจากการบล็อกถึงยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับท่านผู้ชมครับ บล็อกทีมอย่าง อิตาลีได้ ถึงยี่สิบเอ็ดคะแนนเนี่ย เทพชัดๆเลยสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นนัดชิงเนี่ยต้องดูว่าเขาจะบล็อก ที่จะหน้าบอสโควิชอยู่หรือเปล่า <laughs> เกมบล็อกของบราซิลจะดวลกับบอสโควิช บอสเนี่ยในรอบรองชนะเลิศที่ชนะสหรัฐมาเนี่ยทำได้ถึงสามสิบสามคะแนน เพราะฉะนั้นสนุกแค่คิดก็ขนลุกสู้ <laughs> บอสจะต้องดวลกับบล็อกของบราซิล มันแน่ๆนะครับผมดูเวลาแล้ววันเสาร์นี่มันเสียดายที่มันดึกอะนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแต่ถ้าท่านผู้ชมไหวเนี่ยเฮ้ยเขามีเขามีถ่ายทอดผมไม่รู้ผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่ชัวร์นะนะครับ แต่น่าจะมีแบบ ออนไลน์หรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะลองเช็คดูก็แล้วกันถ้ามีโอกาสดูได้เนี่ยไอ้คู่นี้สุดยอดเลย บราซิลกับเซอร์เบียนะครับท่านผู้ชมครับไม่น่าพลาดนะ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเรื่องของแถมหน่อยเรื่องของโทมัสทูเคิล อดีตกุนซือเชลซีตอนนี้มีข่าวว่า สนใจรับงานคุมทีมชาติอังกฤษหลังจากจบบอลโลก ถ้าแกเรตเซาเกตไม่ประสบความสำเร็จในบอลโลกนะครับ เขาก็อ่านเกมกันว่าเซาเกตอาจจะลงจากตำแหน่งแล้วตรงนั้น งานมันจะว่างอยู่ นะครับ ไม่รู้ใครจะเข้ามาเสียบแทนตัวเต็งมีหลายคนนะครับคือทูเคิลนี่สนใจแต่ว่าทางอังกฤษเนี่ยเขามองแกรมพอตเตอร์เอ็ดดี้ฮาวแล้วก็มาริโซโปเชตติโนไว้แกรมพอตเตอร์เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเพิ่งจะเข้าไปคุมทีมเชลซี ยังไงเชลซีก็ไม่ปล่อยนะครับเอ็ดดี้ฮาว เอ็ดดี้ฮาวคุมนิวคาสเซิลดีมากเลยแต่ผมว่า ถ้าจะขึ้นชั้นไปคุมทีมชาติอังกฤษมันยังเร็วเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือโปเชตติโน่กับโทมัสทูเคิลผมว่าทูเคิลเนี่ยน่าสนใจ แต่ถ้ามาคุมทีมชาติอังกฤษอาจจะทะเลาะกันได้อาจจะวงแตกได้นะครับ <laughs> เป็นที่รู้กันว่าโทมัสทูเคิลนั้นขาโหด hardcore ไม่ถนอมน้ำใจลูกทีมเพราะฉะนั้น ทูเคิลสนใจงานคุมทีมชาติอังกฤษก็จริงแต่อังกฤษจะสนใจทูเคิลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับถ้าเทียบไปแล้วโปเชตติโน่นี่จะ soft กว่าเยอะ นะ ดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงบอลโลกก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วดิ เปิดสนามยี่สิบพฤศจิกายน นะครับจวนละ เดือนกว่าเท่านั้นเองนะครับตกลงว่าเราจะได้ดูฟุตบอลโลก หรือเปล่าวะ ผมเคยอ่านข่าวว่าเฮ้ยกกทเขาเขาบอกว่าเขาจะถ่ายทอดสดรัฐบาลจะ ทุ่มเงินซื้อลิขสิทธิ์ เขาบอกเอกชนถ้าซื้อไม่ได้รัฐบาลซื้อ ฉะนั้นผมเชื่อผมเชื่อตอนนี้อยู่ว่าเราจะได้ดูนะเพราะฉะนั้นเออโอเค อย่าแห้วล่ะ อย่า อย่าทำให้แฟนบอลผิดหวังนะครับพวกเราตั้งตารอคอยอยู่นะ โอเค สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ